สวัสดีครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับเราก็จะมาดูวิธีการใช้ม้าโยงขวา
ครับ
รับมือกับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับ
ครับ
ในกรณีนี้เราจะพามาดูม้าขวากรณีแบบปกติกันก่อนเนาะ
หือ
เราจะไม่ได้ดูตัว signature ตัวใหม่ของอาจารย์บอลเนาะ
อะ ครับผม
อ่ะเราจะพามาดูตัวปกติก็คือว่าในตำแหน่งแรกนะครับก็อยากให้เพื่อนๆเข้าใจว่าเราอาจจะเดินเบี้ยในตำแหน่งชอชิงสามชอชิงสี่เนี่ยหรืออาจจะเดินตัวจอจานสามจอจานสี่ก่อนก็ได้
อืม ใช่ doesn't matter
แล้วแต่เพื่อนๆนะ อันนี้เขาก็เปิดเบี้ยมาใช่ไหมโดยส่วนใหญ่คนที่เปิดม้าเทียมมาก็มักจะเปิดเบี้ยมายึดพื้นที่ไว้ก่อน
ใช่
นี่เราก็เปิดเบี้ยมาด้วยนะครับ ก็กะว่าจะมาทำเป็นเบี้ยสูง
Yes
เขาก็เลยยกม้ามารับนะ
เราก็เลยขึ้นม้า เอฟ สาม ไม่ได้ เพราะเดี๋ยว เดี๋ยวม้าขโมย
อ่า ถ้าเราขึ้นมา เอฟ สาม เสร็จปุ๊บ เจอม้าขโมยปั๊บ
โอเค ก็ต้องไปดูอะไรนะ คอร์สเรียนพื้นฐานอีก ไม่เอาปวดหัว
ใช่ใช่ก็ต้องไปดูไปดูคอร์สเรียนพื้นฐานอีก
<laughs> ก็ขึ้นม้าเลยดีกว่า
ซึ่งซึ่งในจุดนี้เราสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยการขึ้นม้านะ ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ชำนาญ
ใช่
ถามว่าจริงๆเล่นได้ไหมมันก็คงพอเล่นได้ใช่ไหมอาจารย์บอล แต่ว่ามันก็
เล่นได้ครับแต่ชุลมุน
จะชุลมุนนิดนึง อ่ะทีนี้
ก็คือ
หมากสีแดงก็เดินเม็ดนะ
เราขึ้นโคนนั่นไม่ได้ไปช้าๆใช่ครับ
อ่ะ ขึ้นเม็ดนะ ค่อยๆขึ้นนะ นี่ก็ขึ้นขึ้นตัวหมากมานะครับ
เนี่ย
ก็ลักษณะประมาณนี้ แล้วก็เปิดเบี้ย
กระโจนม้าไปเลย
อ่ะแล้วก็กระโจนม้าโดยเป็นม้ายงขวานะ
ใช่
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเพื่อนๆอาจจะไม่ได้เจอลักษณะว่าคู่ต่อสู้เปิดอย่างนี้ก็ได้ อาจจะเปิดแบบทรงเบี้ยคู่ริมตั้งแต่ตอนต้นเกมก็ได้
ใช่ครับ คือ คือ doesn't matter เลยว่าเขาจะเปิดยังไง
ครับ
คือสุดท้ายถ้ามันเข้าทรงนี้ก็คือเข้าทรงนี้
โอเค อันนี้ก็เดินโคนมาเนาะ
ครับ ทีนี้ผม
ตำแหน่งนี้แหละเป็นเป็นจุดสำคัญนะ ถ้าเป็นเอ่อหลายอาจารย์หลายสำนักเนี่ยก็อาจจะเปิดเบี้ยบุกขึ้นไปเลย
อา ใช่ คนส่วนใหญ่จะเล่นแนวนั้นนะครับ เพราะว่าเป็นนักหมากรุกไทยแต่ว่าของผมจะเป็นแนวหมากรุกสากลนะ
ครับ
ก็ออกจะแนวนักรบนิดหนึ่งนะบุก
นักรบนิดนึง
โอเค ขุน ซี หนึ่ง
ขุน ซี หนึ่ง อันนี้อาจารย์บอลต้องอธิบายก่อนว่าทำไมขุนถึงเข้าด้านในไม่ได้
คืองี้ คือม้า ม้าเทียมนะครับ ก็ต้องขึ้นตรงนี้ถูกไหมครับม้าก็ต้องขึ้นตรงนี้
ครับ
มันเป็นการ เอ่อ ขึ้นขุนที่เร็วที่สุดของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะถ้าเขาต้องไปทางเนี้ย มันใช้ถึง สาม ทีไง หนึ่งสอง
ครับ
สาม มันมากเกินไป
ครับ
โดยงั้น โดยผู้เล่นร้อยละเก้าสิบเก้าอะ ก็ต้องขึ้นขุนที่ เอฟ เจ็ด แน่นอน
ใช่ใช่
ถ้าเราขึ้นตรงเนี้ย มันก็อยู่ในโซนเดียวกันถูกไหมครับ
ครับ
วิธีคิดนะให้เราตัดครึ่งกระดานเนี่ย เดี๋ยวผมลากนิดนึง เนี่ยตัดครึ่งกระดานนะครับ ถ้าเราขึ้นตรงนี้เท่ากับเราอยู่ใน ในจุดเดียวกันกับเขา อยู่ใน อยู่ในโซนซี่กระดานเดียวกัน
อืม
แล้วเราออกแนวที่จะอยู่ในกึ่งกึ่งกระดาน อยู่ตรงแนวปะทะด้วย เราไปอยู่แนวปะทะก็ผมมองว่าไม่ได้เปรียบ ก็คือหนึ่งไม่สามารถจะตีกันหนักๆได้ เพราะว่า มันตีเขาเราโดนด้วยไง
อืมก็คือ อ่าตีเขาแล้วเราก็โดนด้วยเพราะเราอยู่ในจุดปะทะพอดี
ใช่แล้วก็อยู่โซนเดียวกันเลย
สรุปก็คือว่าไอ้สี่ช่องเนี้ยมันจะเป็นจุดปะทะมักจะเป็นจุดปะทะใช่ไหม
ในในสี่ไฟล์เนี่ยใช่ในสี่คลองเรือเนี่ยใช่ครับ
ครับ อืมโอเคก็คือสี่แถวเนี้ยนะ
ถ้าในหมากรุกสากลเนี่ยเราสามารถที่จะเดินตาเดียวแล้ว castle ได้เลย
อ่าครับก็คือ
เขาเขาเรียกว่าเขาป้อมมาสลับขุนสลับเรือ ที่ผมเล่นนะนะแต่ทีนี้มันไม่ได้ไง
อ่ะ ครับ
หมากรุกไทยเราเลยขุนทานหนึ่งก่อนซีหนึ่ง
อ่าก็เลยคือเดินขุนไปก่อนซึ่งอาจารย์บอลก็จะอาจจะมีวิธีการคิดที่อาจจะแตกต่างจากเซียนหลายๆท่านก็คือบางบางท่านก็อย่างที่กล่าวไปก็คือว่าเปิดบุกไปเลย อ่า
คือผมคือผมไม่แน่ใจว่าบุกไปเลยเนี่ยมันเป็น best move เอ ไอ หรือเปล่าแต่ว่าคือทุกท่านลองคิดง่ายๆว่าเรือลำซ้ายถ้าไม่ได้ใช้เนี่ยตัวบุกตัวสำคัญหายไปหนึ่งตัวนะครับ
อืม
เหลือลำเดียวครับเหลือเรือไม่ไม่ชนะหรอกครับเต็มที่ก็เป็นต่อไม่ชนะสำหรับผมก็คือศูนย์ไม่มีความหมาย
อืมโอเค
ต้อง ครับ
ตรงนี้เนี่ยหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยก็เซตทรง
ครับ
ก็คือเดินเดินม้ามาเราก็เดินขุนขึ้นมานะ
ครับ
ตำแหน่งนี้ถามว่าสีแดงเดินอะไรก็อาจจะโดยส่วนใหญ่
ใช่ขึ้นขุน
ก็คือเดินขึ้นขุนเพื่อให้เรือเนี่ยมันมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมถึงกันเนาะ
ใช่ทีนี้จะเป็นสองท่อนสองท่อนแยกหลักแล้ว
ก็คือว่าเราอาจจะไปเลยหรือ
ไปเลย หรือเอาเรือมาคู่กลางเอาเรือมาคู่จดโจมตีสองที่ อี หนึ่ง และ เอฟ หนึ่ง ตามลำดับ
อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นตัว signature ตัวใหม่นะครับของอาจารย์บอลเนาะ
ใช่ครับ
มาทีนี้เรามาดูแบบว่าแบบปกติกันก่อนนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ไม่เข้าใจแบบปกติเนี่ยพอไปดูแบบไม่ปกติแล้วก็อาจจะขาดความต่อเนื่องนะ
อือฮึ คือคือแบบแบบแบบไอ้ไม่ปกติอ่ะอันนั้นน่ะต้องบอกเลยว่าไอ้แบบปกติเนี่ย ก็ถือว่าไม่ปกติสำหรับนักหมากรุกไทยทั่วไปแล้วถูกไหมครับ
ใช่ใช่ถูกต้องแล้ว
มันก็เป็นแบบกึ่งกึ่งหมากรุกสากลห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหม
ครับ
ไอ้แบบใหม่ล่าสุดเนี่ยยังกับหมากรุกสากลเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย
เพราะว่าเท่าที่เอ่อโต้เถียงกับอาจารย์บอลมาเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่าการที่เดินเบี้ยไปเลยกับการที่ว่าเราเดินขุนขึ้นมาแล้วค่อยเดินเบี้ยกันเนี่ยรูปเกมคนละทรงรูปจบคนละแบบ
ใช่ใช่
รูปจบคนละแบบกันเลยนะ
ใช่
อันนี้ก็อาจจะเป็น ชุดหมากที่เพื่อนๆอาจจะไม่เคยเห็นกันนะทีนี้พอเราเดินเป็นสามเบี้ยขึ้นมาเนี่ยทีนี้ครับหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยถามว่าจะเอายังไงดีดีกว่า
อืม
เราเรามาดูเรามาดูวิธีการนี้ก่อนครับก็คือว่าสมมุติว่าหมากฝ่ายสีแดงเนี่ยเขาเขาไม่กินเนาะ
ก็คงจะต้องกินอ่ะ อือฮึ
อ่ะเขาไม่กินตัวไหนเลยนะเขาไปเดินแบบว่า เดินใดๆก็ตามแต่ซึ่งซึ่งเราก็ไม่รู้อะว่าว่าสีแดงจะเดินอะไรเมื่อกี้ก็คือนั่ง discuss กับอาจารย์บอลนานมากคือจะไปเดินตัวนี้ก็อาจจะไปโดนกินทำลายเบี้ยใช่ไหมครับ
อืม ครับ
จะไปเดินตัวนี้มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม
เขาแพ้เลย
เดินเดินนี่ก็ไม่ใช่
เออเออมันไม่ได้นะควรตัด
นี่มันก็ไม่ใช่
ไม่ได้หมดนะ
มันเลยหรือหรือไปเดินเรือก็
ไม่ใช่
มันก็ดูแป่งแม่ง
มาส่วนใหญ่เดิน บี หก บี ห้า ถ้าไม่กิน
อ่ะถ้าถ้าถ้าไม่ไม่ บี หก บี ห้า ก็ก็เอ
ก็ เอ ห้า
ห้า
ก็เดินมาคู่ๆนั่นแหละมาตีขุนเรา
ก็ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเราลอง test ให้ดูว่าถ้าเดิน เอ ห้า เป็นยังไงนะ
ก็แทงไป โพะ
ก็เลยก็เลยแทงไปนะครับ
ใช่โพะ
ก็เลยแทงไปตัวนี้ แต่ต้องขอย้ำนิดนึงอาจารย์บอล
ครับ
สมมุติว่าไปเดินสี่เบี้ย เพลินไปหน่อย
อุ้ยไม่ไม่ไม่กู๊ดไม่กู๊ด
ไม่กูดไม่กูดอันเนื่องมาจากว่า
เขาเอาเบี้ยกินเบี้ย
เขาเบี้ยกินเบี้ย
อะไรอย่างนั้นแหละ
สมมุติเราม้ากิน
เบี้ยกินเบี้ยเม็ดกินแล้วก็เบี้ยแทงไล่คอมอะไรเวนั้นอ่ะ
เบี้ยแทงไล่อ่ะตัวนี้เป็นจุดอ่อน
ใช่อ๋อมันมันโดนเลยอ่ะ
ก็จะกลายเป็นว่า จะเป็นการลากโคนลากตัวนี้เข้ามานะ
ใช่
ถ้าเราถอยมาเม็ดหลุดนะ ก็เลยอาจจะต้องเป็นแบบนี้แล้วก็
โดนมายกจับอีก
อ่าโอ้โหหนัก
อะไรแบบนั้นอะคือแบบมันโอ้โหมันเดินไม่ค่อยดี
พลาดพลาดทีเดียวนี่คือเป็นรองเลยนะครับ
ใช่
ก็เลยแนะนำว่าถ้าเกิดเจอเหตุการณ์แบบนี้ แทงเบี้ยใส่นะครับ เท่านั้น
ใช่เราไปแล้วต้องเราต้องกล้าที่จะแทงนะครับ
ครับ ก็คือต้องกล้าที่จะแทงนะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีบอกว่าเหตุผลเพราะอะไรเราถึงกล้าเอาเบี้ยสองตัวเนี้ยแลกกับโคนนะ
มากิน
อ่ามากินนะ จุดนี้เป็นหัวใจเนาะ
ใช่
ก็คือ
เรือ เอ จี หนึ่ง เท่านั้น
เท่านั้นนะ ถ้าเราไปเดินเรือลำนี้
ไม่ได้อะเขาเรือ เอช จี จี หนึ่ง เอช จี จี แปด
นะครับ
คือทีเนี้ยไอเดียเราคือเราต้องสลับม้ามาต่อที่ จี สาม ต้องสลับม้ามา เอฟ หนึ่งมาจี
คือคือเราต้องเอาม้าตัวนี้ใช่ไหม
สาม แล้วถ้าเรานึกสภาพว่าถ้ามาเป็นเรือ เอช จี แปด อะตอนท่านถอยม้ามา เอฟ หนึ่ง เขาก็กินกระชากเรือลงมา เนี่ย
เนี่ยมัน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 ก็ไม่ได้
ไม่ใช่เขาก็กินกระชากเรือมาเราก็ต้องเสียถอยม้าหรือถอยโคนกลับมากิน
อ่ามันมัน
ก็ขึ้นไปต่อไม่ได้
ขึ้นขึ้นไปต่อม้าเขาไม่ได้
ใช่
เหตุผลก็คือว่าม้าตำแหน่งนี้มันแกร่ง
มันเก่งใช่
มันมันเก่ง เราก็เลยต้องต้องพยายามว่าสะเดาะมันออก
ใช่ม้า เอฟ หนึ่งเรือกินเรือว่านไป
ก็คือ อ่ะสมมุติเรือกินเรือแล้วกันเพราะรู้สึกว่าอ่ะ
ส่วนใหญ่ก็จะอย่างนี้แหละแล้วก็ต่อเรืออีกลำหนึ่ง
ใช่แล้วก็ต่อเรืออีกลำหนึ่ง
ม้า จี สาม
ครับเอาม้าต่อไปเลย
ใช่เพราะว่าถ้ากินเอาโคนไต่ไปเลย ส่วน
ไอเดียก็คือว่าถ้าเกิดเขากินคือเอาโคนพยายามไต่ขึ้นไปยึด
ผม ใช่ฉะนั้นเขาจะถอยม้าเท่านั้นแหละ
คือตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้อาจารย์บอลอธิบายก่อนว่า
ครับ
ทำไมเราถึงกล้าเอาสองเบี้ยแลกกับโคนเราเราอ่านว่ายังไงถึงเราถึงให้แบบนี้
คือมันมีคือถ้ามีสองเบี้ยเขาปูเป็นคู่แล้วมาตีเราได้เราก็เป็นรอง
ครับ
แต่ถ้าเกิดสองเบี้ยเขาปูไม่ได้เป็นเป็นเป็นอยู่ทรงนั้นอ่ะก็จะเป็นแท่นตรง F ตรง
ก็
เอฟ ห้า ตรง เอฟ ห้า ที่ไม้ยืนจะเป็นแท่น
อ่า
คือท่านั้นเนี่ยมันก็สู้กันว่า ใครจะทำแผนของตัวเองได้สำเร็จ แต่ผมมองว่าสีขาวจะทำได้สำเร็จแต่สีแดงจะทำได้ไม่สำเร็จก็
อืม แล้วแล้วถ้าเกิดว่าสีแดงพลาดโดนเบี้ยฟรีสักตัวหนึ่งจะกลายเป็น
อ๋อ อันนั้นจบมาโคนกับเบี้ย
จะกลายเป็นโคนสู้เบี้ยเป็นทันทีนะครับ
อันนั้นชนะเลย
อันนี้ก็เลยจะเป็นเหตุผลว่าเอ๊ะทำไมถึงแทงให้กินสองเพราะบางคนที่อาจจะพื้นฐานไม่ได้แน่นมากก็อาจจะไม่เข้าใจก็นึกว่าไปแลกๆแล้วคือแดงดีกว่าอะไรว่ากันไปนะ
ครับ
อันนี้ก็แล้วนี้ก็ถอยมานะ
มา มาเอช สี่
ครับก็ก็ไปจับนะห้ามเดินมานะ
ใช่
คือถ้าเดินเบี้ยมาเบี้ยฟรี
ใช่ครับ
อ่าตรงนี้ก็เลยตรงนี้ก็ผ่านการเถียงกันนานมากว่าว่าแดงจะไปเดินอะไรดีเพราะมันไม่รู้จริงๆว่าแดงจะเดินอะไร
สี่ มันไม่มีอะไรจะเดินอ่ะ
มันไม่มีอะไรจะเดิน
โคน เอฟ สาม
ครับก็คือโคนขึ้นมานะ
ทีนี้มันเดิน เอฟ ห้า ไม่ได้นะ
ถ้าเดินเบี้ยนะไม่ได้ใช่ไหม
ก็เดินดี สี่
ก็คืออ๋อเดินเดินตัวนี้
คือเดินหักหน้าเบี้ยอยู่ดีอะแล้วสมมุติว่าแทงเบี้ยไล่โคนโคนก็ขึ้น เอฟ สี่ เลย
คืออันนี้คือภาพในฝันของสีขาว
อะไร ใช่ซึ่ง
สีขาวต้องการภาพในฝันแบบนี้
ใช่ครับ คือเบี้ยมันต้องยืนเป็นคู่นะ ไม่ใช่ยืนให้เป็นแท่น
ครับ อืม ถ้าเป็นเบี้ยแท่นนี่มันก็เป็นจุดอ่อน
จริงๆเขาเรียกว่าเบี้ยฟรีอ่ะ ไม่ใช่เบี้ยแท่น
เบี้ยฟรี
เบี้ยฟรี
สุด สุดท้ายก็จะกลายว่าโคนสู้เบี้ย
ใช่ใช่
อ่าสีแดงก็จะเป็นรองโดยปริยายนะ อันนี้ก็คือเป็น เป็นไอเดียที่ให้ดูเฉยๆ แต่ทีเนี้ยพอเราขึ้นโคนเสร็จแล้วสมมุติอ่ะเขาอาจจะเดินโคนขึ้นมาก็ได้
ก็ควรไหลไป จี สี่ แล้ว
แนวทางต่อไปก็คืออ่าเดินเดินโคนไหล
ใช่ไหมเป็นแต่ว่าตอนนี้เป็นไอเดียก็คือว่าขาวคุมคุมบ่ออยู่ถูกไหมครับ
ครับ
คุมบ่อที่ เอฟ ห้า อยู่ เดี๋ยวก็อาจจะย้ายเรือมา เอฟ หนึ่ง แล้วก็ว่ากันไปอยู่ที่ความคิดเห็นละ
อืม อ่า แล้วก็เดี๋ยวค่อยแบบยัดโคนลงไปใดๆก็ตามแต่
อาจจะม้าลงไป depend เอ๊ะ possible อยู่ที่ความอยู่ที่ความคิดเห็นแล้วครับ
ครับ อ่ะแล้วสมมุติในอนาคตเขาแทงไล่เม็ดมาอย่างเงี้ยทำไง
โอ้ชอบเลยลองแทงมาสิ ถอยเม็ดอะถอยเม็ดมา เอฟ สอง ก็ดูดีความจริง
ถอยผูกเรืออะไรเงี้ย
ก็ก็ได้นะครับ หรือหรือจะถอย ดี สอง ก็ได้
แล้วแต่นะอันนี้
ถอย ดีสอง ก็ดี ถอย ดี สอง ก็ดี
ลองถอย ดี สอง นะครับ
ถอย ดี สอง ก็ดีมาช่วยมาช่วยป้องกันขุนไง
อืม โอเคอันนี้
เอาง่ายๆเดี๋ยวสมมติเขาเดินอะไรก็ตามเดี๋ยวเราเดิน ซี สี่ เอ สี่ บล็อกเลย ซี สี่ เอ สี่ บล็อกเลยอ๋ออันนี้มาแล้วอันนี้เรือ เอฟ หนึ่ง ก่อนครับ
ไม่เอาแล้วนะ
ใช่ใช่คือผมไม่อยากถอย เอฟ สอง เพราะว่าเดี๋ยวไปบังคลองเรือ
นี่เดี๋ยวมี มีจี้ตรงนี้แต่ตรงนี้พยายามเดินไม่ให้จี้เนาะ
ใช่ครับ
เราพยายามเดินไม่ให้จี้ตลอดนะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นท่อนแยกที่ทำไมจึงเป็นเหตุผลว่าต้องแทงไปเลย
ใช่
นะครับ อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆลองลองเอาไปเล่นดู เพราะตรงเนี้ยเกิดขึ้นจริงในเกมแข่ง เกิดขึ้นจริงในออนไลน์สูงมาก
ใช่ใช่
เพราะเพราะหลายหลายท่านที่เป็นสีแดงก็จะเข้าใจว่า เฮ้ย เราเสียคนหนึ่งตัวแลกกับสองเบี้ย โอ้ น่าจะเป็นต่อนะ อย่างเงี้ยครับ โดย โดยอาจจะเดินโดยขาดความเข้าใจ เพราะงั้นทรงเนี้ยอาจจะเกิดขึ้นบ่อยนิดนึงนะ
อืม
ฆราวาสผู้ใฝ่รู้บอกเลย ของมันต้องมี ชุดหมากรุกสะสมจากงานแข่งปตท.รวมพลคนรักหมากรุกไทย งานละเอียดมีกระดานราคาสุดคุ้มเพียง หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเนี่ยก็สามารถแอดไลน์แอดหมากรุกไทยได้นะครับ
You're something beautiful, electric chemical. You take my breath away, feel my emotions push and pull. Shooting stars in your eyes, you're bringing me.